สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่าง อินเตอร์ มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม RB ไลป์ซิก ในราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอินเตอร์ มิลานเป็นฝ่ายต่อราคาที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับจะลงเตะกันที่สนามจูซิปเป้เมสซ่าเวลาตีสามตรงของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านอินเตอร์ มิลานผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับรายการนี้ครับเพราะในสี่นัดหลังเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งเกม ขณะที่ทีมเยือน RB ไลป์ซิกผลงานโดยภาพรวมในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ย่ำแย่หนักกับรายการนี้ครับเพราะลงเล่นไปสี่นัดเป็นการแพ้มาทั้งหมดเลยครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ RB ไลป์ซิกต้องบุกมาเจอกับทีมลุ้นแชมป์อย่างอินเตอร์ มิลานและถ้าเทียบกันดูจากผลงานในช่วงที่ผ่านมาและศักยภาพทีมภาพรวมแล้วมองว่าทีมลุ้นแชมป์อย่างอินเตอร์ มิลานพวกเขาก็ยังถือว่าค่อนข้างดูเหนือกว่าเยอะครับและดูดีกว่าในทุกๆมุมทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอินเตอร์ มิลานจะเป็นฝ่ายเก็บสามแต้มและลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่ามากครับ เกมนี้ใจให้บอลต่อครับงูใหญ่จะรัดใส่กระทิงแดงเห็นคนเลือกเชียร์อินเตอร์ มิลานเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องทีเด็ดคลับของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ